โอเคเนาะ สบายดีมื้อนี้ มื้อนี้พามาหมายเก่าหมายเดิมแหละ เลยมีโอกาสมาเนาะ เฮามาลุยต่อกันเลย ต่อจากบ้านนี้ โอเคเนาะ ประเดิมไม้แรก เอ้ย ทีแรกก็สิไปเลยแหละ โอ้ย คือว่าพาชายแหล่นเลยวะ เมื่อกี้นี่เกิดข้อผิดพลาด เลยเฮ็ดให้ต้องตัดสายหน้าออก กัดกัดกัด น่าจะมีไส้เนาะ กล้อง โอ้ตัวบักใหญ่หนึ่ง ลงน้ำสถานเดียว ลงน้ำสถานเดียว ไป โอ้ใหญ่เติบได้ โอ้โหมันติดหญ้า ຄືຊິບໍ່ໄດ້ດອກ ເฮ้ยท่านผู้ชมโอ้แน่นอนเลยไอ้เนาะท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่เกิดข้อผิดพลาดนิดหนึ่งเนาะนะฮะแหละนะฮะก็ได้เกิดบ่ต้องเอามากะอย่ามุดมัดใส่เกิดเกิดความผิดพลาดหน่อยหนึ่งเนาะเนื่องจากว่าปลาค่อนข้างมีไส้มีตัวเขาอยู่บ่จักปลาค่อนข้างมีไส้แหละอีกอย่างมันพาหมุดน้ำเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้มีข้อผิดพลาดด้วยกันลงไปปลดและล้มเฮ็ดให้โทรศัพท์ตกน้ำเนาะดีที่โทรศัพท์ข่อยมีกันน้ำ ไอ พี ห้าสิบสามแต่ก็นั่นก็ยังบ่เพียงพอถ้าสิถ่ายคลิปอีนี้แนะนำให้ซื้อ GoPro มาใส่โดยสิดีกว่าไปไม่ใช่กูยืมซะได้หลายแหละก็ดีหลุดโปโลฮะเออโลเป็นน้ำเหยื่อน้อยบ่วะเพราะเหยื่อน้อยบ่เหมาะกับตัวใหญ่เลย หลุดละโอเคเนาะตัวตัวที่กัดบ่เป็นตัวนี้มันมาแต่ไสแล้วตัวนี้นี่เนาะท่านผู้ชม <coughs> ใส่สวยเลย Hunter วี หก เอส อีกแล้วสายหน้าบ่ได้ต่อท่านผู้ชมเอ้ยรู้สึกแบบบ่มั่นใจตัวที่กัดบ่แม่นตัวนี้เนาะตัวที่กัดใหญ่กว่านี้ตัวนี้มันมาดักเหยื่อในหวังคันหน้านี้โอเคเนาะขออนุญาตปลดปลาก่อนแล้วก็ขอถ่ายรูปก่อนไปโอเคนะท่านผู้ชมเราได้สิทธิ์เมื่อกี้นี่ต่อจากโต๊ะที่แรกเมื่อกี้นี่โต๊ะที่สองเมื่อกี้นี่และอีกอย่างค่อยลืมถ่ายและสามไม้ถัดมามันเกิดสิ่งนี้คือที่หยังวะฮะค่อยลืมกดถ่ายท่านผู้ชมนี่ Hunter วี หก เอส คือเก่าเนาะเห็ดหลุดมือกระตุกก็บ่ได้กินอีกกินแล้วเนาะ Hunter วี หก เอส คือเก่าเขาหน้าหนึ่งบ่ได้จ่ายแต่หน้าหนึ่งจ่ายสิโฆษณาให้หลายๆคนอีกไปเลยบางเก่าก็ยังบ่เหลือเห็นก็ยังมันยังเหลือนะอุ้ยปอโอ้กับไม้ต่อไม้เลยฮะมันกัดเนาะท่านผู้ชมไปหนึ่งตัวค่อยฟังบัวลอยวะลิขสิทธิ์สิบ่เข้าบ่นี่มาแล้วนี่เนาะปลาโอ้ยจะใส่ใหญ่ๆตัวนี้ลงคอไปเลยสุดยอดสุดยอดมันนี่โอเคขออนุญาตถ่ายรูปกันเนาะดีเนาะท่านผู้ชมนี่ได้มาลุยอีก ເຮີ້ຍ ເຫຍື່ອເດີມເນາະ Hunter วี หก เอส บ่มีสายหนา สาเหตุที่บ่ได้ใส่ก็ຢ້ານເສຍເวลานี่ ว่าเวลาเราบ่หลายปานใด ດຽວ ໂອເຄເນາະ ເຮົາມາໃສ່ໜອນຢາງເນາະເບິ່ງ ເຜື່ອປາມັນຈະມັກເຫຍື່ອແອັກຊັນແປກໆ ກ້ອງເບິ່ງລົດແດ່ເດີ້ ນັກລ່າປາສູດທາງ ໂອເຄເນາະ ດຽວລອງຕີເບິ່ງແລ້ວຈະປ່ຽນມາເປັນ Hunter วี หก เอส โอเคเนาะ มาเบิ่งต่อกันเลย ເຮີ້ຍ ປາສູດໄລ່ກັດປານ້ອຍ.